อยากกลับไปอีกครั้งไหมแต่ถ้าแต่ถ้าไปเที่ยวไปได้แต่ถ้าไปอยู่ไม่ไป
เปลี่ยนชุดละ ซื้อเบียร์ป่ะซื้อเบียร์เดี๋ยว มีคู่นึงเนี่ย เดี๋ยวซื้อเบียร์
แต่เขาคือเขาไม่ค่อยหวงเรื่องพวก
ย้อนซื้อเบียร์ผมก็กินเลยกินว่าเบียร์
เอาของข้างนอกไปกินข้างในร้านอะไรเงี้ย
แล้วแล้วยังซื้อกินเลยว่า เอาแผ่นหนึ่งให้นานเลยเนาะ บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว คุณเขาไปบ้านว่าถูกคุณเขาเปิดอะไรสิ
คือส่วนมากรสชาติก็จะออกแบบถ้าเผ็ดก็คือเป็นเป็น
เปลี่ยนตัว
เผ็ดแล้วก็จะไม่มีความนัวผงชูรสเขาก็จะใส่ใส่แค่เกลือแล้วก็พวก น้ำมันหอยอะไรเงี้ย
ได้ก่อนว่าธรรมดา
แต่อันนี้อร่อยอ่ะ
อยู่ไปตรงเนี้ย
ปูทอดกระเทียมอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
ไม่มีอะไรกลับมาเลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร
รถ
เอานี่แม่มุ้งเดี๋ยวจะซื้ออย่าง แต่คนบ้านเขาแบบว่าการใช้จราจรก็แบบไม่กลัวอะไรเลยนะคือแบบ คนยางสิก็ยางแบบข้างข้างถนนแล้วบ่ได้ยางชิดได้ยางแบบ ออกมาเลนแล้วอะ มอมอเตอร์ไซค์เขาแบบหลายแฮงหลายแล้วแบบว่าขี่รถแบบบ่สนรถใหญ่อะ สิอยู่กลางเลนสิอยู่หยังก็แล้วแต่อะคือ คือทุกคนไม่ต้องไม่ต้องถามของฝากว่า ฝากนั่นฝากนี่คือมันไม่มีอะไรที่จะซื้อเลย
โอ้
แต่อยู่ในสนามบินยังว่ามีอหย่าง
ตังค์
มีแต่ร้านน้ำ
เขาก็ถูกเสียได้หน่อย เนี่ยโคราชก่อน
บ้านเรายังขี่แบบขี่มอไซค์ ชิดซ้ายอยู่เดะแต่ของเขาก็แบบ เล่นได้เลย
ฮะ คือ คือแล้ว
ใช่แต่เขาไม่ชนกันเลย
ฝากเขาเห็ดเสือใส่ต้มเดือดไม่รถเร็ว
มันก็อร่อยสำหรับเขานั่นแหละ
ว่า
ก็
กูไม่กล้ากินเสียงกูมึง
เขาไม่ค่อยกินเผ็ดกัน
กูมึงมายิงกูมึงบ่เกินพันนะ
แต่เห็นร้าน เห็นร้านไทยเราไปเปิดที่นู่นอยู่ ร้านผัดไทยกุ้ง
มันว่าทอดวันว่าซอยกันเลยว่าพันเนี่ย ที่เนี่ยไม่รู้เนี่ยอยู่เรื่องเรียนเด้ดูแลเด้กูมาเตะเด้แม่นวะ
มีของที่เรา
แม่
ผมลงเครื่องที่นี่ห้าทุ่มกว่า
เวลากู
แล้วก็กลับไปนอน ออกมาตีห้า
เนี่ย
กู
ผมไม่อารมณ์แล้วผมเป๊กขึ้นแล้วแต่คุณ อ๊อฟไม่ฮักเลย แล้วได้ชิดเอาเนาะ
ตัวมันนั่งอยู่ห่างอะไร
ว้ายลายหมดเนี่ย
ประมาณสี่
บ่บ่
สี่ชั่วโมง
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าความว่าถ้าคิดไปให้ก็จะบอกว่า
ปัญหาพอเนี่ยคุณเป็นไง
อืม คิดไป ที่ทราบนี่กูได้บอกกูได้ดีกว่ากูว่าเลย
มันไม่ร้อน คือพ่อจำวันผิดไง เอาชุดไปแค่ชุดเดียว คือผมก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ มีคนตีบอมเหรอ
ว่าตารางการทำงาน
เลิกยังก็ไม่รู้ ผมก็เลยเอะใจแบบ อ๋อ เราไปยี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดเราต้องอยู่อีกสองวันสิ แต่พ่อบอกว่าเราไปรับเสร็จเราก็กลับ แม่ก็เลยเอาคนละชุดไป นั่นแหละ ชุดที่ใส่ไปถ่ายรูปกับพี่เบียร์
ว่าแล้วมีลูกน้องเนี่ย
คือใส่หมดแล้วนะ นอนกลับมานอนอาบน้ำก็ใส่ชุดนั้น ตอนกลับมาขึ้นเครื่องใส่ชุดเดิม ไปชุดเดิมกลับชุดเดิม
ทางคุณ เข้าอยู่ยังไม่เจ๊ กูบอกกูที่
ทางส่งเนาะ
หยาบดิมเอากินกูบอกหายเยอะเลย
อร่อย
กูหยุด อยู่โทรศัพท์แบบยกแบบ แบบได้ถึง ต้องนอนเลย
ไปกัน
ตอนแรกมันต้องกิน
เมียหนึ่งเขาแล้ว
นะ
เมียหนึ่งเขา อ๋อคุณสองเห็นไหม
จ้า
คุณสองขึ้นยังไงเนาะแต่ของนี้ก็เลย
มันหยุดเห็นเต่าเต่าเต่าของวันหยุด
ไหน
วันหยุดเขา
สอบไปเห็น
จากแล้วหรอ
มีเท่าหยาว่ามาตัดเอาเลย
อย่าไว้
หยาไอ้งัวไอ้กล้วย
มันตันเนี่ย
เฮ้ยอย่าไว้อะไร
ตัดเอาหลวดไอ้
ตกแต่ละคนเลย
นะ
คือให้ค่อยๆเลย
เรื่องหกโมง
แต่ละคนกูถามว่าจะเหลียวเมื่อกี้ ที่มาก็ตีมัน เอากูถามกูหาอะไรให้เขาคู่เรา
เงินเท่าไหร่เงินมือหนึ่ง มือหนึ่งมือหนึ่ง